หนูดีมันด้วยจ้า ตุ๊กตาลาบูบูน่ารักจังเลย อุ๊ยปวดฉี่จังเลย ไม่ต้องนะที่ตัวพี่นายแล้วปวดเป็นตันถ้างั้นเราวางลาบูบูไว้ตรงนี้แหละ ต้นเป้าเขาไปกันดีกว่าปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว เฮียเซอร์สกุชชี่ ลาบูบูหนูหายไป ใช่แล้วตามมาเม
เฮ้ย เป็นไรขุนเขา
ลาบูบูหนูต้องหายไป
สกุชชี่ลาบูบูของพี่นายกับน้องขุนเขาหายไป
ใช่ครับ
แล้วน้องไนล์กับน้องขุนเขาเอาสกุชชี่ลาบูบูไปไว้ตรงไหนอะ
วางไว้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอพี่นาย
ใช่
เอ้าแล้วทำไมมันไม่มีล่ะครับดูสิ เอ๊ะหรือว่าเราต้องเดินหารอบๆนี้ก่อนน้องไนล์อาจจะลืมที่ไว้ก็ได้ปะน้องไนล์ขุนเขาถ้างั้นน่ะเราเดินหารอบๆนี้ดีกว่า มันอาจจะมีก็ได้นะแถวๆนี้อ่ะ
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนพี่นายเจอไหมครับ
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเหรอขุนเขา
นี่มาที่เดิมแล้ว
มาที่เดิมแล้วเหรอเอ้าแสดงว่าสกุชชี่ลาบูบูของขุนเขากับน้องไนล์อ่ะหายไป แต่ถ้าถ้าน้องไนล์วางไว้ตรงนี้จริงๆนะ น้องไนล์ครับ แสดงว่า มีคนเอาสกุชชี่ลาบูบูน้องไนล์กับน้องขุนเขาไป
มาเม มาเม ตอนนั้นอาจจะใช่หรือเปล่า
อะไรนะครับ
ตอนนั้นอาจจะใช่หรือเปล่าที่เขาเป็น
นายน้องขุนเขาต้องใช่แน่ๆเลยทำไมหน้าตาเขาลับๆล่อๆถ้าอย่างนั้นน่ะเราลองไปดูดีไหมเราก็ต้องค่อยๆย่องนะเด็กๆต้องค่อยๆย่องไปนะ
จ้ามันจะเอาเจ้าอีกไปมายินเจ้า
ใช่แล้วดูสิ หน้าตาลับๆล่อๆ อุ้ยต้องใช่แน่ๆคนนี้อ่ะต้องเป็นคนเอาตุ๊กตาลาบูบูน้องไนล์กับน้องขุนเขาไปแน่เลย น้องไนล์ครับแล้วเราอ่ะจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเอาของเราไป
จะต้องตีบตอน
เราต้องสืบใช่แล้วเราต้องสืบ เราต้องไปดูเขาใกล้ๆใช่แล้วเฮ้ยเป็นไรขุนเขา เราต้องค่อยๆนะพี่นายไปดูเขาใกล้ๆเฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์ไปหลบอยู่ขาช้างก่อนเร็วขุนเขา เราต้องหลบหลบก่อน เฮ้ยค่อยๆไปค่อยๆย่อง พี่นายระวังนะพี่นาย เฮ้ย เฮ้ยเขาไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้ว เฮ้ยเห็นเท้าเขาแล้วยังไง
อยู่ไหนเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
อยู่แถวนี้นะ
เฮ้ย
หยุดเลยหยุดหยุด
อะไร
เธอได้เอาสกุชชี่ลาบูบูของน้องนายกับน้องขุนเขาไปไหม เฮ้ย
ฮะ
ลับๆล่อๆจริงด้วยน้องนายดูสิ
ฮะ
เฮ้ย น่าสงสัยมากเลยว่าจะต้องเอาไปแน่ๆเลย
อะไรนะ
ลองหันหลังสิ
สกุตอะไรนะ
สกุชชี่ลาบูบู
เฮ้ย
ทำไม
สกุชชี่ลาบูบู
ใช่เขากำลังฮิตกัน
หุยฉันไม่รู้จักหรอก
ไหนเธอหันหลังสิ นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ไหมน้องนาย
เฮ้ย
ใช่
เขามีเป้อยู่ข้างหลังเขาจะต้องเอาสกุชชี่ลาบูบูเราไปแล้วเอาไปขายแน่ๆเลย ขอดูเป้หน่อย น้องขุนเขาวิ่งตามเลยน้องนายวิ่งตามจับเลย นี่ไงนี่ไงจับได้แล้วจับได้แล้ว
เออเออ เดี๋ยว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 ไม่ยอมแล้ว
แสดงว่าเธอเอาสกุชชี่ลาบูบูเราไปขายแน่ๆเลย
เฮ้ยไม่ใช่นะ
ถ้างั้นเราเราขอขออะไรครับ
ขอขอเปิดกระเป๋าเป้
ขอเปิดกระเป๋าใช่ ขอเปิดกระเป๋าเป้คุณหน่อยน้องนายน้องนายเอากระเป๋าเลย
เออเออเออ เฮ้ยโอ้
เอามาเลยนะเอามาเลย
โอ้ โอ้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 
น้องนายได้กระเป๋าแล้วเอามาเปิดตรงนี้น้องนายนี่เลยเราได้กระเป๋าผู้ต้องสงสัยแล้วอ่ะน้องนายเปิดเลย เปิดอันแรกเลยเปิดอันแรกเลยเฮ้ย
อย่า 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 อย่า
นานา
โอ้โอ้ย
นา เฮ้ยเปิดเลยนี่เฮ้ยเฮ้ยมีกระเป๋าตังค์อยู่ในนี้ด้วยน้องนายน้องนายเจออะไรเฮ้ยเล็บพกเล็บมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันของฉัน
เฮ้ยเธอเป็นอ
ฉันื
ม
ฉันเป็น
<laughs>
นี่ฉันเป็นจริงๆด้วย
เอ้ย เอามาทำไมเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่
Trick or treat
Trick or treat
ฉันต้องฉันต้องไปขอขนม
เฮ้ย มีอะไรอีกมีกระดาษทิชชู่
อ๋อ
มีเอาเราลองซิปนี้น้องนาย
โอ้เฮ้ย
มีสองซิป
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
อะไร
อย่า
เฮ้ย
เออเออที่ชาร์จแบต
<laughs> พกมาทำไมเนี่ย
เอาไว้ชาร์จแบตเผื่อแบตหมดไง
เฮ้ยยังเหลืออีกซิปหนึ่งคุณเขาคุณเขาเปิดเลยคุณเขา
เฮ้ยคุณเขา อย่าอย่า
ตื่นทำตื่นเต้นอะไรตลอดเวลาเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เออเอออย่า
ยาหยอดตา
เออตาอักเสบ
มีอะไรอีกพี่นาย
อืม
เอ้ยมีหูฟังด้วยเหรอ
ใช่ ไว้ฟังเพลงจะได้ไม่รบกวนคนอื่นไง
อัน อันนี้เอามาทำไม
เฮ้ยเปิดแฟลชตอนกลางคืน
เปิดแฟลชเลยเหรอ่
ใช
มีเหรียญด้วย
เฮ้ย มีอะไรเนี่ยน้องนาย เฮ้ยน้องนาย
กระดุม
นี่มัน
กระดุมลูกฉัน
กระดุม
เข้ามาทำไมเนี่ยโอ้ยไม่มีอะไรเลยเธอ
เอาแล้วเธอหาอะไรแล้ว
มีเงินด้วย
อ๋อ
ฉันหาตุ๊กตาลาบูบูไง
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้เอาไป
เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้คนที่เราเข้าใจผิดว่าเอาตุ๊กตาลาบูบูไป
ใช่อะสิ
อันนี้น้องขุนเขา
ใช่
อันนี้น้องไนล์ แล้วคนนี้ใคร
เฮ้ยเฮ้ยท่าทางมีพิรุธ
เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยฉันจับหน่อยอุ้ยกระเป๋าเราเฮ้ยเรา
เฮ้ยหยุดหยุด
มันไม่มันไม่ตัดเจ้าเจ้าเอายับตอนเต้าไป
เหรอวิ่งเลยขุนเขาขุนเขาน้องไนล์ เร็วเฮ้ยช่วยช่วยหน่อยช่วยกันจับหน่อย
หยุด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 
หยุดหยุดหยุด
จับได้แล้ว
จับได้แล้ว
จับได้แล้วจับได้แล้ว
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห นี่ต้องใช่แน่ๆเลย
ดู
พาเราวิ่งซะเหนื่อยเลยเนี่ยเฮ้ย
ใช่ ใช่
ไหนลุกขึ้นสิเราจะขอตรวจค้น
เอายับตีนมา
เราจะขอตรวจค้นคุณหน่อยดูสิ
เอายับตีนมาเอายับตีน
เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆไหนไหนหันหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำมันตะไคร่ลาบูบูนี่นะ
เฮ้ยจริงด้วยน้องไนล์ไหนไหนเอามาดู
เฮ้ยเอาดูดู
นี่ไงเอ้าแล้วตุ๊กตาลาแบแบ้หายไปไหน
ลาบูบู เฮ้ย หายไปไหน
ยังไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม่มีอืมเอาไปไว้ไหนเอาไปไว้ไหน
เฮ้ย
ก็ไม่ได้มี
อืม
เฮ้ยไม่บอกความจริง
เธออย่าบอกนะว่า เธออย่าบอกนะว่าเธอไม่ได้เอาไป
หนูจะกระเป๋า
นี่
เฮ้ยน้องขุนเขาบอกว่าเจอกระเป๋าจากเขาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะปล่อยปล่อย
ไปนะ ด้วย
เฮ้ย
จักรจี้เลยจักรจี้จักรจี้จักรจี้
จักรจี้ จักรจี้เลยจักรจี้จักรจี้
จักรจี้เลยนี่
นี่ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้มาแล้ว
เฮ้ย
เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
แล้ว
เฮ้ย
ตาดู
นี่มัน
ทำไม
ใช่ไหม ใช่ไหม
อย่าดูตัวเด็ด
นี่นี่ใช่ของหนูไหม
ไต
เฮ้ยใช่จริงๆด้วย
นี่อย่าพูดจริง
นี่ใช่ไหมตุ๊กตาลาบูบูของน้องไนล์กับน้องขุนเขา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยแสดงว่า
เอาเรียก
เด็กผู้หญิงคนนี้เอาตุ๊กตาลาบูบูไปจริงๆด้วยคุณ
ใช่จริงๆด้วย ว่าแล้วเชียวว่าทำไมท่าทางมีพิรุธ
ทำไมทำไมหนูมาขโมยตุ๊กตาคนอื่นแบบนี้ล่ะคะ
ก็หนูอยากได้อะค่ะ
หนูอยากได้ตุ๊กตาหรอแต่หนูรู้ไหมลูกว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะรู้ไหมคะ
ไม่รู้
ทีหลังอ่ะหนูจะทำแบบนี้อีกไหม
หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
อุ้ยพี่นายพี่นายให้อภัยพี่เขาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ดูท่าทางพี่เขาอะน่าจะสำนึกผิดจริงๆและเขาก็น่าสงสารมากเลยสงสัยอะไม่มีตังค์ซื้อแน่เลยดูสิกางเกงขาดหมดแล้วอะพี่นายถ้าอย่างนั้นนะ
ตอนนี้ตอนไหน
แฟชั่นแฟชั่น
อ๋อแฟชั่นอ๋อถ้าอย่างนั้นน่ะน้องนายแบ่งตุ๊กตาลาบูบูพี่เขาหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะเอาตัวไหนพี่เขาดีเอาตัวไหนดี เอาตัวไหน
แต่ตรงนี้
อ่าให้พี่เขาเล่นด้วยไหนเด็กๆเรามาบีบตุ๊กตาลาบูบูดูสิ เป็นยังไงขุนเขา อุ้ย ฟินไหมขุนเขา เฮ้ยไหนน้องนาย ไหนพี่ดี สนุกไหมคะเด็กๆใช่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะน้องๆก็จำไว้นะคะว่า
สนุกมากเลยค่ะ อย่าขโมยของ
การ ใช่แล้วการขโมยของคนอื่นมันไม่ดีนะ
นี่นะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าทำนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรานำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nudee TV ตรงนี้ด้วยนะครับ ตามต้าหนูตามด้วยนะเต้าเดี๋ยวบอกดิเจ้าอย่าลืมกินนมเยอะๆกินผักเยอะๆนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนู่นนี่นะเจ้านี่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 